าวครับคุณ
คุณหมอคะคราวนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการเสริมความงามในรูปแบบต่างๆกันบ้างค่ะ เริ่มจากอันนี้เลยค่ะ โบท็อกซ์ซึ่งนิยมฉีดเพื่อลดริ้วรอยบนใบหน้า หลายคนก็สงสัยค่ะว่าจริงๆโบท็อกซ์เนี่ยเป็นสารที่สกัดมาจากอะไร แล้วมันมีความปลอดภัยหรือได้ผลแค่ไหนคะ
ค่ะ คือเมื่อกี้ที่หมอพูดไปก็คือมีเรื่องใช้เครื่องง่ายๆในการทำหน้า ส่วนที่สองคือใช้เลเซอร์
ค่ะ
เป็นนวัตกรรมก้าวหนึ่ง ทีนี้ส่วนที่สามก็คือการฉีดยา
ค่ะ
คือยาฉีดจริงๆไม่ได้มีแต่โบท็อกอย่างเดียวนะคะ
อ๋อ เหรอคะ
ทุกตัวเลยโบท็อก Dysport meso พวกนี้เป็นยาฉีดทั้งหมด ยาฉีดเนี่ยอย่างโบท็อกเอย Dysport เอยเนี่ยจริงๆเป็นคำถามที่ว่า ถามที่ที่ส่วนใหญ่คนไข้ถามกันอยู่บ่อยๆว่าโบท็อกมันคืออะไร จริงๆมันก็คือ botulinum toxin
อ๋อ
ซึ่งเป็นสารพิษชนิดหนึ่งแต่เรามาทำในเจือจางนะคะ ซึ่งหลักการของการใช้โบท็อกฉีดเนี่ยก็คือจะทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว คือเขาเชื่อว่ารอยย่นต่างๆที่มันเกิดขึ้นในผิวหนังของเราเนี่ยมันเกิดจากกล้ามเนื้อมันหดตัวทีนี้พอเราฉีดยาเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัว
อ๋อ
พอคลายตัวปุ๊บรอยย่นก็หาย
ค่ะ
อันนี้คือหลักการง่ายๆของโบท็อกนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ส่วน Dysport ก็เหมือนกันก็คือโบท็อกชนิดหนึ่งแต่คนละยี่ห้อ
อ๋อ
ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ total lifting ได้ค่อนข้างดีนะคะทำให้ภาพรวมหน้าดูตึงขึ้น
อ๋อค่ะ อืม
การฉีด meso ก็เหมือนกัน เป็นการฉีดวิตามินเข้าผิวบำรุงผิว
ค่ะ
นะคะ คือพวกนี้ก็ช่วยทำให้หน้ากระจ่างใส แล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยได้ดีค่ะ คือนวัตกรรมความงามเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนไข้เข้ามาหาหมอเนี่ยหมอก็จะบอกให้ฟังว่าตัวนี้ช่วยอะไร
อ๋อ
ตัวนี้ช่วยอะไร แต่ส่วนใหญ่เนี่ยด้วยเทคนิคของหมอเองเนี่ยหมอจะให้คนไข้ตัดสินใจเอง
อ๋อ
ว่าอ่ะหมอหมอบอกให้ฟังแล้ววิธีนี้ดีมีข้อดีข้อเสียยังไง แต่คนไข้เป็นคนเลือกนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าคือทำมาปุ๊บเนี่ยจะสามารถสมมติอายุสักห้าสิบจะกลับไปเป็นเหมือนอายุสิบห้านั้นเป็นไปไม่ได้ แต่มันช่วยทำให้ภาพรวมดีขึ้น อย่างน้อยเนี่ยคือสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้อยู่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือ
แต่ว่าเราก็จะบอกคนไข้ทุกครั้งทำไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณปีหนึ่งสองปีนะจะไม่ใช่ว่าทำแล้วตลอดชีวิตคือมันอยู่ที่การดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ก็ต้องกลับมาทำใหม่ อ๋อ อ๋อ
ค่ะการทำเลเซอร์หรือว่าการทำทรีทเมนต์แต่ละครั้งเนี่ยคือมันขึ้นกับอะไรบ้างปัจจัยสามอย่างหนึ่งคือเครื่องเราใช้เครื่องอะไรคุณภาพของเครื่องคุณภาพของยา
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองคือแพทย์แพทย์ที่ทำมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนเป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงหรือเปล่านะคะส่วนที่สามคือการดูแลตัวเองของคนไข้
ค่ะ อ๋อ
คือถ้าสมมุติว่าทำทุกอย่างดีหมดแต่กลับไปคนไข้ดูแลตัวเองไม่ดีเช่นสมมุติมารักษาฝ้าแต่โดนแดดบ่อยโอกาสที่จะฝ้ามันจะหายกลับมาเป็นอีกก็เป็นได้ค่ะ
ค่ะ กลับไปเป็นอีก ค่ะคุณหมอคะอยากให้คุณหมออธิบายถึงเรื่องโบท็อกซ์สักนิดหนึ่งที่เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่าเออเป็นสารพิษค่ะคราวนี้ก็เลยรู้สึกเอ๊ะมันจะมีความปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน สกัดมาจากเชื้อโรคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าค่ะ
คือโบทูลินัมท็อกซินเนี่ยมันเป็นสารพิษชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันทำให้เหมือนคล้ายๆว่าจริงๆมันมีฤทธิ์ถ้ามันปริมาณมากเนี่ยมันทำให้เกิดพิษได้แต่ว่าถ้าปริมาณน้อยๆเนี่ยคือมันมีฤทธิ์ในการคลายกล้ามเนื้อ
อืมค่ะ
ซึ่งเราใช้ในอัตราส่วนที่เจือจางมากนะคะ ซึ่งไม่ได้อันตรายอะไร
ค่ะ
เราฉีดเนี่ยคือทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวนะคะและอีกอย่างคือสารสารชนิดนี้เนี่ยมันอยู่ในร่างกายได้แค่
ค่ะ
สามถึงหก เดือนมันก็สลายไปแล้วค่ะ
ค่ะก็ไม่ได้เป็นพิษอะไร
เพราะฉะนั้นไม่ได้อันตรายอะไรเราฉีดปริมาณที่น้อย แล้วก็เจือจางด้วย
ค่ะ
เวลาเราฉีดจริงๆเนี่ยเราจะเจือจางด้วยน้ำน้ำบริสุทธิ์อีกทีหนึ่งค่ะ
อื
เพราะฉะนั้นไม่ได้อันตรายอะไรค่ะ
มค่ะ ค่ะคุณหมอคะคราวนี้มาถึงนวัตกรรมความงามจะบอกว่าล่าสุดหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องของการร้อยไหมดึงหน้าเนี่ยค่ะมันเป็นยังไงคะคุณหมอตรงนี้
ค่ะ คือการร้อยไหมดึงหน้าเนี่ยเป็นนวัตกรรมจากเกาหลี
อ๋อค่ะ
นะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย